แชวบ สวัสดีครับ GUNPLA Creator นะครับ วันนี้เราก็จะมาแกะกล่องงานจีนค่าย เอช เอ็ม Model นะครับผม กับเจ้าตัว หนึ่งต่อหนึ่งร้อย Hi-Nu Hyper Mega Bazooka นะครับ เวอร์ชัน ยู จี โอ Land นะครับผมอ่าค่าย เอช เอ็ม Model เนี่ยก็เคยทำ backpack มาแล้วนะครับผมก็ถือว่าไม่ใช่ค่ายใหม่นะครับ ก็เป็นค่ายที่เคยทำงานพลาสติกโมเดลออกมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แต่คุณภาพงานจะเป็นยังไงนั้น ผมก็ยังไม่ทราบนะครับผม แต่หลังจากที่ผมได้เปิดกล่องดูแล้วตัวพลาสติกอะไรค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ อย่างนี้ครับขอเกริ่นก่อนเลยนะผมเจ้าตัว Hi-Nu เนี่ยบางร้านหรือว่าบางเพจเนี่ยเขาใช้ชื่อว่า หนึ่งต่อหนึ่งร้อย V-Tiger นะครับ Hyper Mega Bazooka อะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็มันจะเป็นงานก๊อปของงานฝั่งญี่ปุ่นด้วยนะครับ ที่เป็นเรียวเกตนะ แล้วก็เป็นงานก๊อปของฝั่งจีนก็เป็นงานที่เขาก๊อปจากงานเรซินของค่าย ยู จี โอ Land มานะครับ ค่าย ยู จี โอ Land เนี่ยงานเรซินที่เป็น Hi-Nu เนี่ย detail ดีมากครับ แต่ราคาสูงมากแล้วก็ได้มาเป็นงานเรซินก็ต้องใช้ฝีมือในการเหลาในการทำสีนู่นนั่นนี่นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะยากเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยค่าย เอช เอ็น Model เนี่ยเขาก๊อป detail งานเรซินของค่าย ยู จี โอ Land มาทั้งหมดเลยนะครับ เหมือนกันเป๊ะนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบงานค่าย ยู จี โอ Land นะครับ แต่ว่ายังไม่มีประสบการณ์ในการทำงานเรซินนะครับ มากล่องนี้ได้เลยนะครับ ในราคา P สองพันสองร้อยเก้าสิบ เนี่ยถือว่าเป็นงานจีนฟอร์มยักษ์อีกค่ายหนึ่งเลยนะครับผม มาตัวนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปแกะกล่องส่องแผงดูกันก่อนนะครับ ไปกันเลย เอาละครับ เรามาดูในส่วนของโครงในกันก่อนเลยนะครับผมอ่า นี่ครับก็ซีลมาประมาณนี้นะครับ นี่ สูงใหญ่จริงๆนะครับ นี่ก็น่าจะเป็น backpack นะครับผม ให้ดู detail นะ จริงๆผมกะจะทำคลิปเดียวจบนะ แต่ตอนนี้ผมมองว่า detail ในกล่องของนู Gundam เนี่ย Hi-Nu ตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ รายละเอียดเยอะมากเลยนะครับ มีหลายๆอย่างที่น่าสนใจนะครับ ก็เลยกะว่าเปิดกล่องส่องแผงให้ดูคุ้มๆจุกๆกันเลยดีกว่านะครับ ละเอียดละเอียดไปเลยนะครับ นี่จุดขยับนะโครงในนะครับ ก็จะมีลูกเล่นตามนี้เลยนะครับ นี่ครับ แขนหมุนได้นะครับ ยืดออกได้นะครับ นี่ ตัวนี้ก็หมุนได้นะ เป็นพลาสติกผสมนะครับ หลายๆคนอาจจะนึกว่าเป็น die-cast ทั้งตัวไม่ใช่นะครับ เป็นพลาสติกผสมนะครับ นี่ก็ขยับได้นะครับ น่าจะ พับขึ้นพับลงแบบนี้นะครับ แล้วก็ หมุนฝืดมากอ่าแต่รวมละ แรกๆจะฝืดหน่อยนะครับ ตึงมือมากแต่ก็ดีขึ้นมานะครับ เล่นไปเล่นมาก็เริ่มหลวมนะ นี่ backpack หลังนะครับ ลูกเล่นนะครับ นี่ นี่ แรกๆจะขยับยากครับ แต่ว่านี่พอขยับไปแล้วมันขยับง่ายขึ้น นี่ก็กระโปรงขึ้นลงได้นะครับ ในส่วนนี้ก็ขึ้นลงเป็นกระโปรงนะ ในส่วนของขานะไม่สามารถที่จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะ ตัวนี้เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะ fix มาเลยครับ อารมณ์เหมือน เหมือนเอามายืนโชว์เฉยๆจัดท่าอะไรค่อนข้างลำบากนะ ติดดีไซน์ หมุนตัวนี้ฝืดใช้ได้ครับครั้งแรกนะนี่ ปั๊บ แล้วก็มีโช้คตัวนี้นะครับ นี่ลูกเล่นกิมมิกนะครับ อืมใช้ได้ในส่วนของเท้านี่ก็หมุนได้แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ บิดงอขึ้นลงอย่างนี้ได้นะครับ เล่นไปเล่นมาเริ่มจะหลวมแล้ว เออเริ่มจะพอดีแล้ว นี่ก็หักเท้าลงมาได้นะครับ ส่วนด้านหลังไม่น่ามีอะไร จะประมาณนี้นะครับใครไม่เชื่อนะครับเท่าแขนจริงนะครับเนี่ยสูงใหญ่ครับนี่ยังไม่ได้ใส่เกราะนะครับชบอ่าบาซูก้านะครับบาซูก้านี่ก็ทำสีแล้วก็ติดดีคอมาสำเร็จเลยนะครับ นี่ก็จะมีลูกเล่นของเขานะนี่ให้ดูงานนะครับ สวย สีเนี้ยบเลยครับทำดีติดดีคอมาให้เรียบร้อย อ่าลูกเล่นของเขาก็จะพับขึ้นพับลงได้นะครับเดี๋ยวยังไงเรามารีวิวจุดขยับกันดูอีกทีหนึ่งในคลิปหน้านะครับเอาละครับเรามาดูในส่วนของคู่มือกันก่อนเลยนะครับคู่มือนะครับก็จะไม่มีตัวหนังสือบอกอะไรเลยนะครับก็จะมีแต่รูปของนู Gundam นะครับด้านหลังก็ไม่มีอะไรเลยนะครับอ่ะนี่ข้างในก็มีเป็นคู่มือสีนะเนี่ยบอก detail แล้วก็บอกต่างๆนะครับของนู Gundam นะครับ นี่ แล้วก็บอกแผงทั้งหมดนะครับสามสิบกว่าแผงนะครับการประกอบก็ง่ายๆไม่ได้ยากครับชิ้นส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะเป็นชิ้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับนี่ ประกอบเข้ากับโครงในที่เป็นเหล็กนะครับ การประกอบก็ไม่ได้ยากครับคู่มือนะครับแต่ติอยู่นิดเดียวนะครับคู่มือไม่มีบอกวิธีการติดดีคอมาให้นะครับ แม่ต้องไปหาดูตามเว็บไซต์นะครับก็ไปดูในส่วนของงาน ยู จี โอ Land แล้วก็เอามาติดดีคอเป็นแบบนะครับชวับมาดูในส่วนของดีคอนะครับแกะออกมาถึงกระตกใจเลยครับนี่ โอ้โหหนึ่ง สองสาม ดีคอสามแผ่นน่ะ แล้วก็ชิ้นเล็กๆเท่านั้นเลยเนี่ยปวดตามากเลยครับคนมีอายุอย่างผมเนี่ยปวดตาแน่ๆครับแต่ดีคอสีสวยมากผมบอกเลยนะครับดีคอเล่นสีแบบทั้งแดงทั้งเหลืองทั้งดำทั้งเทานะครับ ดีคอนี่คือเล่นสีสวยมากเลยนะครับอ่ะเอาละครับมาดูในส่วนของมือบ้างนะครับ อ่ะ อ่ะนี่ครับผม มือที่ให้มาเป็นมือยางนะครับนี่ เออ เข้าท่าเข้าท่านะครับ detail ก็ใช้ได้เลยนะครับ ก็จะให้มาทั้งหมดนะครับผมหกคู่นะครับ ประมาณนี้นะอ่ะแล้วก็ยังมีนี่ครับ เป็น funnel นะครับผมตัวนี้จะเป็น funnel backpack ด้านหลังนะครับ ก็เอามาใส่กับตัวนี้นะ ใส่กับเดือยตัวนี้นะครับ เออ ใช้ได้เนี่ยฝืดครั้งแรกจะฝืดนะครับ แล้วก็เล่นได้นะครับ จัดทรงสบายเลยนะครับ ไม่ต้องมาหืมท่านถ้าจะฝืดขนาดนี้นี่ไม่ต้องกลัวครับ backpack อ่ะเป็นตัวแกนเหล็กนะครับ ให้ความแข็งแรงมากเลยนะครับครับมาดูแผงทำสีกันนะครับ แผงส่วนใหญ่นะครับ เกือบทุกแผงนะครับ จะมีการทำสีมาที่ชิ้นงานครับ ไม่ทั้งหมดนะ อาจจะมีบางชิ้นนะครับ นี่อย่างชิ้นนี้ที่เห็นนะครับ สวยมาก การทำสีก็ไม่ได้เลอะไม่ได้อะไรเลยนะครับ ฉีดพ่นมาดีมากเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นกระโปรงนะครับ นี่ detail หนักมาก detail ทุกหย่อมหญ้าเลยนะครับ นี่ก็เป็นกระโปรงนะครับ detail ทุกหย่อมหญ้าจริงๆครับ ตัดเส้นกันมันแน่ๆครับ อันนี้ส่วนของหัวนะครับ เห็นไหม detail สวยเลย อ่ะ อันนี้ก็แผงทำสีอีกอันนึงนะครับ detail จัดจ้านมาก อันนี้ก็ทำสีมานะครับ เนี่ย detail หนักมาก แม้แต่ปลายปืนนะครับ ก็มี detail ที่ชัดเจนแล้วก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับนะครับ ตัวโล่นะครับ ก็ประมาณฝ่ามือนึงนะครับ บ่งบอกถึงความใหญ่นะครับของชิ้นงานนะครับ detail โล่นี่คือสุดมากเลยนะครับ ผมบอกเลยนะครับ เปลืองแน่ๆ เปลือง panel line แน่ๆครับ undergate ซะส่วนใหญ่นะครับ มาดูแผงสีม่วงนะครับ เป็นแผงที่ทำสีมานะครับ เป็นแผงของ funnel นะครับ นี่ดูครับทำสีมาสวยนะ ม่วงเทาแล้วก็เทาเข้มนะครับ เนี่ยแล้วก็ detail ในตัวชิ้นงานนะครับ ละเอียดมากเลยนะครับ แม้แต่ชิ้นเล็กๆน้อยๆก็มีนะครับ มีหมดเลย ของ backpack ด้านหลังนะครับ detail จัดจ้านมาก ในส่วนของปลายปืนนะครับ แม้แต่ชิ้นเล็กๆนะครับ ก็ยังมี detail ที่ละเอียดมากๆเลยนะครับ ในส่วนของหัวไหล่นะครับ นี่ detail หนักมาก แผงสี silver นะครับทำสีมานะครับผม เป็น undergate กับไม่ undergate นะครับ ชิ้นนี้ไม่เป็น undergate นะ แต่สวยนะครับ สี silver เขาสวยมากๆเลยนะ ผมบอกเลยนะครับ สี silver ดูเหมือนเหล็กจริงๆเลยนะ ดูเหมือนโครมอะ silver สวยมาก อันนี้ก็เป็นสี metallic สีแดงนะครับ เป็นแดงแดงแบบแดงเลือดหมูอะแต่เป็น metallic อะสวยดีนะครับ ซึ่งผิดกับตัวพลาสติกสีแดงธรรมดานะครับ เห็นไหม อันนี้เป็นแดงพลาสติกธรรมดานะครับ อันนี้เป็นแดงพลาสติกที่ทำสี silver มานะครับ สี metallic มานะครับ นี่ให้ดูแผงทำสีอีกอันนึงนะครับ แล้วก็ detail นะครับ จัดจ้านมาก เป็นปืนนะ เนี่ยมีสีทำมีทำสีมาให้เลยสีเหลืองคาดเหลืองนะ สวยดีนะ เนี่ย detail จัดจ้านมากครับดูดิ เล็กนิดเดียวแต่ใส่ detail เข้ามาให้ ชึบอันนี้ก็เป็นสีที่เอาไว้แยก layer นะครับ เป็นสีเทานะครับ detail จัดจ้านมาก กระโปรงนะครับ อันนี้ก็ทำสีมานะครับ detail สวยมากเลยนะครับ ในส่วนของเท้านะครับ นี่ นี่ทำสีมาให้นะครับ detail ชัดเจนเลยนะครับ เนี่ยชิ้นเล็กๆก็ detail เยอะนะ สวยเลยนะครับ นี่ครับ แม้แต่ detail เล็กๆน้อยๆข้างในก็ใส่ใจรายละเอียดมากครับ สีดำเนี่ยสวยนะผมบอกเลยนะครับ เป็นสีดำที่แบบไม่ดำสนิทอะดำออกเทาๆนะ มีเทาผสมเล็กน้อยนะ สวยอะไม่ดำมาก เล็กๆน้อยๆก็ใส่ detail มาเต็มเลยนะครับ ดูความคมชัดของร่องนะครับ ผมว่าตัดเส้นแบบเหนื่อยแน่นอนนะครับ แบบนี้ ชึบแล้วก็ในส่วนของโครงไนโร่นะครับ แม้แต่โครงในก็ยังมี detail ที่สวยเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นสีเขียวนะครับ เป็นสีเขียวมรกตนะ ก็สวยดีนะ ไม่มีอะไร เรามาดู Action Base กันบ้างนะครับ Action Base นี่ใหญ่มากเลยนะครับ นี่ให้ดูนะครับ Action Base ใหญ่มากๆเลยนะครับ นี่คือตัวหุ่นนะครับ ตัวหุ่นที่ว่าเท่าแขนแล้วนะครับผม ฟึบ เจอ Action Base เข้าไปนะครับ Action Base ใหญ่มากนี่ ตัวหุ่นที่ว่าเท่าแขนนะครับ Action Base ใหญ่กว่าหุ่นอีกนะ ดูดิ สุดยอดเลย แล้วก็มีนี่ครับ detail ที่ค่อนข้างสวยงามนะครับ อ่ะนี่ครับ detail นะครับ สวยใช้ได้นะ แต่พลาสติกมันดูโหลๆนะครับ อันเนี้ยพลาสติกมันดูลื่นๆมันๆอ่ะ แตกต่างจากโล่เลยนะ เนี่ยความสวยอ่ะ ไอเนี้ยดูธรรมดามาก ดูไม่มีราคาครับ อันเนี้ยสวย อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปสรุปกันเลยดีกว่านะครับ เอาละครับ เรามาสรุปกันเลยดีกว่านะครับ ผมไม่รู้จะพูดยังไงนะ ผมบอกได้เลยนะครับว่า detail มันเยอะมาก ตัว detail สวยมาก ร่องลึกชัดเจน เพราะว่าเขาก๊อปมาจากงานเรซินนะครับของค่าย ยู จี โอ Land นะครับ ก็จะราคาเฉพาะงานเรซินก็จะราคาประมาณ สี่พัน ห้าพัน ประมาณนี้นะผมไม่แน่ใจนะครับ แต่เนี่ยคือสำเร็จมาเลยนะครับ แล้วก็น้องชาลีนะครับจากเพจ ซี ที เอ Studio เพจที่ทำสีเขา confirm เรียบร้อยแล้วนะครับว่า detail เนี่ยเหมือนเป๊ะเพราะว่าเขาทำงานเรซินของตัวนูมาเยอะแล้วนะครับผมเขาก็บอกว่า detail เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับเพียงแค่สีม่วงเนี่ยอาจจะไม่ถูกต้องนะครับผมเพราะว่างานเรซินจริงๆอ่ะมันจะเป็นสีน้ำเงินนะครับแต่อันนี้มันม่วงชัดเจนเลยม่วงมากๆเลยนะครับผมแล้วก็มีแผงที่มีลูกเล่นครับทำสีมาให้อ่า metallic นะครับสีแดงสวยครับแล้วก็เอามาตัดกับสี silver เนี่ยครับผมทำสี silver ออกมาสวยเลยนะครับผมมี action base ให้นะครับใหญ่โตมโหฬารมากๆเลยนะครับเพราะว่าหุ่นมันตัวใหญ่นะครับแล้วก็มีแผงที่ทำสีมาแบบเพื่อเพิ่มรายละเอียดแล้วก็ detail ในส่วนของชิ้นส่วนเล็กๆน้อยๆนะครับทำให้ตัวหุ่นมันดูเด่นขึ้นมานะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมบอกเลยนะครับใครที่ชื่นชอบงานเรซินนะครับไม่ควรพลาดกับราคานี้นะครับ สองพันสองร้อยเก้าสิบ ที่ผมได้มานะครับ เมกาบาซูก้าด้วยนะครับงานสวยเนียบนะครับมีน้ำหนักใช้ได้เลยนะครับผมมีลูกเล่นกิมมิกนะครับแล้วก็ตัวไฮนูที่ได้มาเนี่ยคือตัวใหญ่มากตัวแบบเกินคืบของผมครับผมตัวคือตัวใหญ่จริงๆครับเนี่ยฝ่ามือผมเนี่ย แล้วก็เป็นโครงในเหล็กนะครับแล้วโครงในเหล็กแบบเนี้ยหายากมากงานสำเร็จที่ราคา สี่ห้าพัน เนี่ยส่วนใหญ่จะใช้โครงในเหล็กแบบนี้นะครับแต่นี่คือ สองพันสองร้อย นะครับ ได้โครงในเหล็กที่มีน้ำหนักเนี่ยคือหนักใช้ได้นะแข็งแรงมากเลยนะครับแล้วก็เหล็กเกือบทั้งท่อนนะครับอาจจะมีพลาสติกบ้างเล็กๆน้อยๆนะเนี่ยพลาสติกบ้างเล็กๆน้อยๆนะแต่เหล็กมาทั้งท่อนจริงๆนะครับอย่างขานี่ก็ทั้งท่อนนะมีปะปลายนะพลาสติกนะครับ ไม่ใช่ว่ามีเฉพาะข้อต่อนะเนี่ยเหล็กทั้งท่อนเลยเนี่ยทั้งดุ้นเลย เนี่ยผมมองว่าราคา สองพันสองร้อยห้าสิบ เนี่ยได้ขนาดนี้เนี่ยโครงในเหล็กตัวใหญ่แล้วก็ detail โหดมาก detail จัดจ้านแผงทำสีมาครับแยกสีแยก layer มาดีมาก decal ให้มาสี่แผ่นนะโอ้โหเยอะแยะมากมายก่ายกองหลายๆอย่างนะผมบอกเลยครับตัวนี้เนี่ยสำหรับผมผมมองว่าคุ้มมากเลยนะแต่ติอยู่นิดนึงนะครับนั่นก็ตัว decal นะครับเพราะว่า decal เนี่ยเขาไม่มีวิธีติดมาให้นะครับเราต้องไปหาตามอินเทอร์เน็ตหรือไปดูของงานค่าย ยู จี โอ Land แล้วก็มาติดเองนะครับผมก็ข้อเสียก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับผมที่ไม่มีวิธีติด decal มาให้นะครับอย่างอื่นสำหรับผม สองพันสองร้อยห้าสิบ ได้ขนาดนี้โคตรดีเลยนะครับผมตัวนี้นะผมอยากแนะนำเลยนะใครที่ชอบงานเวอร์วังอลังการงานสร้างตัวใหญ่ตัวนี้ไม่ควรพลาดมาเดี๋ยวเรามาต่อกันอีกทีนึงอีกคลิปนึงต่อเสร็จมีปัญหาอะไรยังไงเดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีนะครับคลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามไว้เลยนะครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์นะใครชอบไม่ชอบยังไงหรือใครต่อแล้วก็มาแนะนำผมได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณมากในการติดตามรับชมกันจนจบนะครับเดี๋ยวไปดูกันต่อคลิปหน้านะครับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย